สวัสดีนะครับทุกคนผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Chol Bunnag นะครับจากศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ ตัดสินใจลองทำเป็นเหมือนพอดแคสต์ของตัวเองขึ้นมานะครับ เดิมทีก็คิดว่าอยากจะทำให้มันมีความเป็นทางการ มีความสวยงามในแง่ของภาพ เสียงบทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าตั้งท่านานก็จะไม่ได้ทำนะครับก็เลย เ, เห็นว่า ทำมันเลยดีกว่านะเดี๋ยวลองทำไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ <laughs> น่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าอันนี้ผ่านมาสิบปี SDG แล้วนะยังไม่ได้ทำสักทีนะครับก็คงต้องถึงเวลาแล้วแหละนะหรือเวลาประมาณห้าปี ก่อนที่ SDG หรือว่าว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจะหมดลงนะครับก็คงต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยเร่ง speed อีกนิดนึงนะครับในประเทศไทยนะด้วยการทำประเด็นเรื่องความรู้พื้นฐาน ให้มันชัดเจนแล้วก็เผยแพร่ได้ง่ายในอินเทอร์เน็ตน่าจะเป็นประโยชน์กว่านะครับ แล้วก็เผลอๆจะได้คุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของ SDG หลังจาก สองพันสามสิบ ด้วยนะครับ สำหรับ อันนี้ก็จะเป็น intro นะครับสำหรับซีรีส์ของพอดแคสต์นะครับที่ผมจะ ลองทำด้วยตัวเองขึ้นมาดูนะครับอาจจะดูบ้านๆนิดนึงต้องขออภัยแต่ว่าก็ เรียกว่าจะเป็นส่วนที่ผมก็กลั่นเอาเนื้อหาส่วนที่เรามีความเชี่ยวชาญชำนาญการมาแชร์กับทุกคนกันแล้วกันนะครับในเบื้องต้นก็คงเป็นเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็คือเบื้องต้นเลยสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับหรือว่าครูอาจารย์หรือว่านักเรียนนักศึกษา ที่อยากจะ เรียนรู้เรื่องนี้ครับก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะพยายามขยายไปยัง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยนะเพราะตอนนี้มหาวิทยาลัยในไทยก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้กันเยอะนะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ไปบรรยายในหลายมหาลัยทีเดียวนะครับถ้าคิดว่า ก็คิดว่าถ้าเรามีการทำเป็นสื่อเอาไว้ใน YouTube ก็น่าจะประหยัดงบประมาณประหยัดเวลาทุกคนได้อีกเยอะเลยนะครับ นะอีกส่วนหนึ่งที่ช่วงหลังๆทำกันเยอะก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาคธุรกิจนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้ทำงาน วิจัยบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันก็อาจจะเอาเนื้อหาส่วนนั้นเข้ามาผนวกในซีรีส์นี้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็ ถ้าสนใจนะครับยังไงลองติดตามดูนะครับว่าไอ้ตัวพอดแคสต์นี่จะเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากให้มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาสนใจประเด็นไหนยังไงรบกวนเสนอกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลองวางแผนทำการบ้านเพื่อเอ่อเรียกว่า ทำเนื้อหามาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น intro นะครับก็ ยังไงเนื้อหาคงไม่อยู่ตรงนี้หรอกนะครับเดี๋ยวไว้ ในคลิปถัดไปเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเรียนรู้อะไรกันได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรมีคำถามคาใจเรื่องไหนเกี่ยวกับ SDG ใส่ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ